สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาทำโจทย์การพิสูจน์กันบ้างนะครับ โจทย์ก็มีอยู่ว่า ให้ 0 น้อยกว่าเบต้าน้อยกว่าอัลฟาน้อยกว่าเศษพายส่วน 2 ก็พูดง่ายๆว่าอัลฟากับเบต้าเป็นมุมในจตุภาคที่ 1 นะครับ โดยที่เบต้าเนี่ยน้อยกว่าอัลฟา จงพิสูจน์ว่า เศษไซน์อัลฟาส่วนเบต้าน้อยกว่าเศษอัลฟาส่วนเบต้านะครับ การพิสูจน์ในคลิปนี้จะใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วยนะครับโอเคเราก็มาเริ่มต้นกันนะครับ ก่อนอื่นนะฮะก็ขอก่อนที่จะไปพิสูจน์นะครับก็ขอพูดถึงบทตั้งอันหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็จะพิสูจน์บทตั้งนี้ให้ดูนะครับแต่ว่าณที่นี้ขอหยิบไปใช้ก่อนก็บทตั้งนี้ก็บอกว่าถ้าเซตาอยู่ในจตุภาคที่ 1 แล้วเซตาจะน้อยกว่าแทนเซตานะครับเราจะใช้บทตั้งนี้มาช่วยในการพิสูจน์ สิ่งที่โจทย์ต้องการนะครับ กติกาคือจะให้ใช้แคลคูลัสด้วยนะครับโอเคครับแล้วก็เริ่มต้นนะครับ ไอ้เจ้าสิ่งที่โจทย์ถามไอ้สิ่งที่โจทย์ต้องการให้เราพิสูจน์นะครับเดี๋ยวเราย้ายข้างนิดนึงย้ายอัลฟาไปหารย้ายไซน์เบต้าไปคูณนั่นก็คือ เราก็จะได้เป็นไซน์อัลฟาส่วน อัลฟาน้อยกว่า ไซน์เบต้าส่วนเบต้านะครับ ตรงนี้ย้ายไปหารย้ายไปคูณได้นะครับเพราะว่าทั้งอัลฟาแล้วก็ไซน์เบต้าก็เป็นบวกด้วยกันทั้งคู่นะครับ เราก็จะพอมองออกแล้วว่าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยอยู่ในฟอร์มเดียวกันนะครับก็คืออยู่ในฟอร์มไซน์ของมุมส่วนมุมเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ก็ให้ f(x) เนี่ยครับเท่ากับ เศษไซน์ x ส่วน x ครับ ถ้าเกิดเราสามารถพิสูจน์ได้ว่า ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันลด สำหรับในช่วง x อยู่ในจตุภาคที่1นะครับเป็นฟังก์ชันลดนะครับเราก็จะได้ว่าอสมการนี้จริงทันทีก็จบการพิสูจน์นะครับแบบง่ายๆนะครับโอเคครับทีนี้การ จะตรวจสอบว่า f(x) เนี่ยเป็นฟังก์ชันลดหรือเปล่าเราก็ diff ครับ ไม่ยากนะครับเราก็ diff เลยครับ เนื่องจากว่า f(x) อยู่ในฟอร์มของเศษส่วนหรือว่าการหารนะครับเพราะฉะนั้นเวลา diff เราก็ต้องใช้สูตร diff การหารครับสูตร diff ผลหารนะครับล่าง diff บน ลบด้วยบน diff ล่าง อย่าลืมนะครับส่วน ล่างยกกำลังสองนะครับ อย่าลืมนะครับโดเมนของเราเนี่ยอยู่ในช่วงเปิด 0 ถึงเศษพายส่วน2นะครับเพราะฉะนั้น ตัวส่วนนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นบวกทีนี้ปัญหาคือตัวเศษนะครับจะมากกว่า0หรือน้อยกว่า0ก็ขอหยิบ บทตั้งมาใช้ประโยชน์นะครับ เซตาน้อยกว่าแทนเซตานะครับ แทนเซตาคืออะไรครับแทนเซตาก็คือไซน์เซตาส่วน คอสเซตานั่นเองครับ เนื่องจากว่ามุมเซตาอยู่ในจตุภาคที่1เราก็สามารถย้ายคอสเซตาเนี่ยครับไปคูณฝั่งซ้ายมือได้โดยเครื่องหมายอสมการก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็กลายเป็นเซตาคูณคอสเซตาทีนี้เราก็ย้ายไซน์เซตามาลบทางซ้ายมือด้วยนะครับ ก็จะได้ว่าน้อยกว่า0นะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษเนี่ยนะครับน้อยกว่า0ครับในขณะที่ตัวส่วนมากกว่า0ก็ส่งผลให้ f prime x เนี่ยครับ อนุพันธ์ของ f นะครับน้อยกว่า0สำหรับ ทุก x ที่อยู่ในจตุภาคที่1ครับ โอเคครับนั่นก็หมายความว่าฟังก์ชัน f เนี่ยครับเป็นฟังก์ชันลดครับพอเราทราบว่า f(x) เป็นฟังก์ชันลด เมื่อ x อยู่ในจตุภาคที่1นะครับ ก็จะทำให้ อสมการนี้เป็นจริงทันทีครับพอสมการนี้เป็นจริง อสมการที่ต้องการพิสูจน์ก็เป็นจริงครับโอเคอันนี้ก็เป็นเทคนิคการพิสูจน์อสมการโดยใช้แคลคูลัสเข้ามาช่วยนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็สั้นๆนะครับแล้วก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับสวัสดีครับ